แต่ตอนนี้บางน่าจะตัดแล้วนะแต่ไม่รู้วันไหนบางตัดนะ
ใช่แล้วล่ะ มันยังเมื่อยเมื่อยอยู่นะเนาะ ขนาดตัดไม้ยังเมื่อยยังเบื่อเลย ไอ้ของตัดยากๆอ่ะ นี่ไปหาตัดเอาง่ายๆก่อน
นี่แหละรังมดแบบนี้แต่ก็เอาต้นใหญ่นะพี่เลย
ฮะ
พี่ก็เอาไปทำรวบทำอะไรนะ
ดีไหมอย่างงี้
นี่แหละ
ของดีนะ
ใช่
มดอะไร
พยายามจะตัดให้หมดอยู่จะโละกอง โละแล้วปล่อยมันขึ้นใหม่ แต่ครั้งนี้สวย ขายไปเกือบหมื่นเนี่ยนะกอนี้ไม่ไผ่ ลำละ150 200เอาทุก